ครับ วันนี้ยังเป็นทักษิณคิดเพื่อไทยทำอยู่ไหมฮะ
คณะกรรมการเราเนี่ยมีสิบกว่าคณะนะครับ
อืม
แล้วเอาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยมีประสบการณ์มาระดมสมองขึ้นมาครับ
ไม่ได้มีใบสั่ง
จะลงไปถึงขนาดที่รู้เหรอครับว่าเอาโคล้านตุเอาโคเลี้ยงแล้วเงินล้านได้อย่างไรอะไรต่างๆนี่มันไม่ใช่นะครับมันก็มีการแลก
อืม
คือไม่ใช่ใบสั่งคือมันเป็นปัญหาจากเรา คนของของเรานะครับผมยกตัวอย่างท่านวิสุทธิ์ชัยนรุณซึ่งเป็นด้านเกษตรนะครับท่านเป็นเกษตรกรด้วยตัวเองท่านก็ลงไปทดลองด้วยฝีมือแล้วก็ด้วยตัวท่านเองกับเครือข่ายที่ท่านเป็นนักวิชาการต่างๆแล้วเอามาใช้เราก็ปรึกษาหารือกับคนที่เชี่ยวชาญจากภาคสนามใช่ไหมฮะสมมติว่าเรื่องอย่างนี้เขาบอกว่าเรื่องนี้สสไปพูดแล้วมันมันไม่โดนใจนะครับเราก็ต้องมาปรับแต่งว่าเออพูดยังไงให้โดนใจเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยคือพรรคช่วยกันคิดช่วยกันทำ
ครับ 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 นโยบายในรอบนี้เนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน มันเหมือนกับการปัดฝุ่นนโยบายเดิมเหมือนกัน เพื่อไทยมาถึงทางตันแล้วหรือเปล่า
หลายท่านไปตั้งโจทย์ว่ามันเหมือนเดิม
ครับ
ที่จริงโลกมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับหลายเรื่องเป็นปัญหาเดิมแต่มันเปลี่ยนมิติไปผมถามว่าการที่จะเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรสามเท่าเคยมีมาก่อนไหม
อืม
นะครับเรื่องเก่าๆนี่นะครับเรายกระดับไปหมดเอาละเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยมันสามสิบ ยี่สิบปีมาแล้วเราต้องปรับเปลี่ยนยกระดับขึ้นไปแล้วเพราะเทคโนโลยีต่างๆให้
อืม ครับ
เราจะยกระดับเราจะใช้บัตรประชาชนแล้วให้สามารถรักษาได้ล่นเวลาเอาของดิจิทัลเทคโนโลยีเอาของดิจิทัลเทคโนโลยีมาช่วยในการดูแลคนไข้ได้ดีขึ้นบาท
อันนี้มันจะเป็นปัญหาไหมคุณหมอ เมื่อกี้คุณหมอบอกแล้ว นโยบายใหม่ก็มีแต่ใหม่ๆเนี่ยมันฟังแล้วยังไม่ติดหูอ่ะ ติดใจคน
ของดีเนี่ยนะครับก็ต้องบอกให้จำได้ใช่ไหมครับแล้วเราทำดีกว่านั้นนี่เพิ่งพูดเมื่อวันศุกร์นะวันนี้
นอกจากนโยบายเนี่ยเรื่องของ สามร้อยสิบ ที่นั่งเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมาพร้อมกับนโยบายหรือจริงๆมันเป็นโจทย์ของเพื่อไทยก่อนที่จะคิดนโยบายแล้วด้วยซ้ำ
เอางี้ครับ
โจทย์ทางการเมืองกับนโยบายไปด้วยกัน
ถ้างั้นเนี่ย โจทย์ทางการทั้งหมดเนี่ย คือ ยุทธศาสตร์ในการยึดคืนทวงคืนประชาธิปไตยให้กับประชาชนฟังดีๆนะครับ
อืม
ยุทธศาสตร์ในการทวงคืนประชาธิปไตยให้กับประชาชน
เป็นยังไงครับ
มันมีบันไดสามขั้น
ครับ
ขั้นที่หนึ่งคือคุณต้องเนื่องจากว่าใช้เขาใช้ระบบเผด็จการฉีกรัฐธรรมนูญและเขียนกติกาให้ได้เปรียบตลอดเวลา
อืม
เมื่อปีหกสองเราก็ได้สสถึงรวมกันแล้วฝ่ายประชาธิปไตยรวมกันเนี่ยสองร้อยห้าสิบห้าคนปั๊บเนี่ยเขาก็ยังขโมยเสียงไปเลยเขาทำให้คุณ disqualify ซะก่อนให้ต่ำไปเสร็จแล้วก็เอาสสเก้าอี้เสริมบวกกับเรื่องสวเข้ามานะครับอ่ะ
อ่า ครับ
เที่ยวนี้เราต้องเอาให้ชัดว่าเราต้องมีสส ไม่ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรคือห้าร้อยคน
ครับ
ทำไมเพราะว่าคุณจะป้องกันไม่ให้การตั้ง รัฐบาลเสียงข้างน้อยอีก
อืม
เพราะฉะนั้นรัฐบาลถ้าคุณตั้งเสียงข้างน้อยคุณอยู่ไม่ได้เพราะว่ามีเสียงส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นบันไดก้าวที่หนึ่งเพราะฉะนั้นสองร้อยห้าสิบณวันนี้เนี่ยเอ๊ะมันชักมาเรื่อยๆกระแสชักชักมาเรื่อยๆผมว่าโพลของขออนุญาตยกนิด้าโพลมา
ครับ
มันบอกอยู่แล้ว สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า รวมกันแล้วนี่ก็คือมันถึงแล้วนะสองร้อยห้าสิบ
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นบันไดขั้นบันไดมันต้องเลื่อนไปเพราะว่าแค่นี้ไม่พอ การที่คุณจะเอาชนะ เผด็จการที่ร่างไว้แล้วก็สืบทอดอำนาจผ่านรัฐธรรมนูญคุณมีสองร้อยห้าสิบสวเอามาเอามาช่วยคุณอยู่เพราะฉะนั้นเราต้องได้ให้เกินกว่านั้นเกินกว่านั้นเนี่ยรัฐบาลต้องรัฐบาลที่เป็นพรรคใหญ่ที่สุดต้องยืนให้ปักหลักให้แข็งแรง
ครับ อืม
ไม่งั้นจะถูกขโมยเสียงแล้วไม่มีใครกล้าเข้าร่วม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่เราก็เลื่อนเป้าหมายไปแล้วถึงสามร้อยสิบ
ครับ
ให้มั่นใจว่าเฮ้ยเอาถึงนะพอถึงเสร็จเนี่ยคนฝั่งฝั่งของที่มาจากที่จะกลับตัวกลับเนื้อกลับตัวหรือว่าอยู่ฝั่งประชาธิปไตยอยู่แล้วนี่มารวมกันได้ติดจึงจะสู้กับอีกสองร้อยห้าสิบ
อืม ครับ
นะครับ นี่เป็นบันไดขั้นที่หนึ่งแต่นี้ถามว่าเราทำอย่างไรเราปักธงเลยว่าการใช้อำนาจ ในการเลือกตั้งนี้เพื่อเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ชีวิตคนดีขึ้นเราเป็นพรรคเดียวคือพรรคพรรคแรกอย่างนี้ดีกว่าเพราะทุกคนอื่นก็ตามมาแล้ว
ครับ
เราเป็นพรรคแรกที่ประกาศเรื่องหารายได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราเป็นพรรคแรกที่นำเสนอเรื่องของการสร้างรายได้ตอนนี้คนอื่นลองตามแล้วรู้เพราะเราปักธงว่าการที่รัฐบาลจะได้อำนาจรัฐเนี่ยเราจะเป็นรัฐบาลที่ทำให้เขามีรายได้ดีขึ้น
อืม ครับ
นะครับนี่ธงที่สองเป็นก้าวที่สองเราต้องไปถึงเป็นรัฐบาลแล้วก็ทำให้สิ่งเหล่านี้ไปได้
อืม
ก้าวที่สามก็คือว่าเราจะต้องแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
การแก้รัฐธรรมนูญนี้โดยระบบของประชาธิปไตยนะครับเราต้องมาจากระบบประชาธิปไตยคือโดยใช้สสร
อืม
การแก้รัฐธรรมนูญเราภายใต้กรอบการแก้รัฐธรรมนูญนี้เขาอนุญาตให้โดยไม่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเพราะฉะนั้นเราแก้รัฐธรรมนูญภายใต้ระบอบที่เป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
อืม
ด้วยกรอบอันนี้แล้วก็เปลี่ยนวิธีการที่ระดมให้ระดมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็จะว่ากันยังไงว่าไปเลยนะครับในกติกาใหม่นั่นคือเป้าหมายที่สามของเราเพราะฉะนั้นอันนี้คือยุทธศาสตร์ในการทวงคืนประชาธิปไตยของประชาชน
อืม ครับ
อย่างสันติวิธี ไม่งั้นนี้ผมต้องพาคนไปรบกัน
ในสามขั้นเนี่ยไม่ได้มีขั้นไหนที่ดึงชื่อของทักษิณมาช่วยดึงชื่อของทักษิณมาใช้ชื่อนี้ยังมีความจำเป็นต่อพรรคนี้อยู่ไหม
วันนี้วันนี้เห็นไหมครับพรรคเพื่อไทยนี่คือเครดิตมันอยู่อยู่โดยที่ประชาชนเข้าใจอยู่แล้วเพราะเนื่องจากว่าท่านตั้งหรือว่ามีเครดิตเก่าตั้งแต่ไทยรักไทยไม่จำเป็นต้องเอาชื่อมาโชว์เลยถูกไหมครับแต่เจตนาแล้วก็คนที่หน้าตาที่เป็นคนที่แล้วก็นำเสนอสิ่งที่เป็น สิ่งที่พูดง่ายเกาให้ถูกที่คันน่ะ
ครับ
คือประชาชนเขาเขารู้สึกว่าเขาย่ำแย่
ครับ
ล้าหลังนะครับถดถอยก็เอาชีวิตเหล่านี้คืนให้เขาเท่านั้นเองโดยที่เขาเชื่อว่าพรรคนี้ทำได้
ไม่ต้องใช้ชื่อทักษิณชินวัตรแต่ทำไมในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยยังต้องมีคนตระกูลชินวัตรอยู่ในบัญชี
คนที่อยู่ในตระกูลชินวัตรก็มีเจตนาที่ทำประโยชน์ให้ประชาชนได้ไหมครับ
ดังนั้นชื่อ
หรือว่าทำไมจำกัดนะครับว่าไม่ห้ามมีชื่อของชินวัตรอยู่ในการเมืองไม่งั้นก็เขียนในรัฐธรรมนูญเลยว่ารัฐธรรมนูญฉบับไม่ให้ชินวัตรทำงาน คุณต้องการประโยชน์ของประชาชนใช่ไหมครับใครก็ได้
อืม
วันนี้ไม่สังเกตเลยครับเราก็มีการระดมเข้ามาแม้กระทั่งคนที่สสที่ไปอยู่ทางอื่นเนี่ยนะครับเพราะว่ามันถูกอำนาจรัฐ
อืม
กดไว้เยอะนะวันนี้นี่เข้ามากลับเข้ามาช่วยเป็นทีมเดียวกันตั้งหลายคน
ครับ
นะครับ
พูดถึงทีมเนี่ยพูดถึงแคนดิเดตนายกวันนี้แน่ๆแล้วคนเห็นชื่อของคุณคุณอิงแพทองธารชินวัตรชื่อหนึ่งชื่อของคุณเศรษฐาทวีสินชื่อหนึ่ง ถ้าสุดท้ายแล้วผมไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายชื่อที่สามจะเป็นใครแต่แค่สองชื่อนี้ ในมุมของหมอมิ้งนายแพทย์พรหมินทร์เนี่ยถ้าต้องเลือกจริงๆเสนอเป็นนายกจริงๆเนี่ย คือใคร
วันนี้ยังบอกไม่ได้เลยคือตัวที่เป็นทางการที่จะเป็นแคนดิเดตนายกยังไม่ได้ประกาศเพียงแต่คนก็เดาว่าคงจะมาสองท่าน
ครับ อืม
นะครับผมเองว่าเรามีคนที่มีความสามารถทั้งทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
ความสามารถวันนี้จะต้องแก้ปัญหาต้องเข้าใจโลกเข้าใจในภาคของธุรกิจซึ่งทั้งสองท่านมีความรู้ความสามารถทางด้านนี้
ครับ
ซึ่งณวันนั้นเนี่ยผมว่าพรรคเองก็คงต้องตัดสินใจผมเองไม่ได้เป็นกรรมการพรรคไม่ได้เป็นอะไรเนี่ยเราก็นำเสนอว่าแนวทางจะเป็นอย่างนี้ก็ไปเสนอไปนะครับแล้วพรรค
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยในทางการเมืองสมมุติถ้าคนเลือกแล้วคุณอิงไม่ได้เป็นนายกคนก็อาจจะอกหักเพราะทุกโพลเนี่ยเวลาเขาโพลแคนดิเดตนายกอย่างนิด้าที่คุณหมอยกมาก็ใช้ชื่อของแพทองธารในทางการเมืองถ้าไม่ใช่คุณเศรษฐาคุณเศรษฐาก็ไม่รับตำแหน่งอื่นเหมือนกัน
เพราะว่าชื่อชื่อยังไม่ได้ประกาศ ผม เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าไปลงภาคสนาม นะครับเราพูดกันลอยๆอย่างเงี้ย ล่าสุดนี่ที่ระยอง นะครับคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้ไป
ครับ
แต่ว่าน้ำใจเทให้หมดแล้วถ้าไปดูนี่นะครับผมคิดว่าคนก็ยอมรับคุณเศรษฐาเหมือนกัน นะครับเพราะว่า ทั้งสองคนออกไปคู่กันนะครับวันนี้
อืม
นะครับแล้วก็เพียงแต่ว่าคุณคุณอุ๊งอิ๊งก็อาจจะเรื่องทางสุขภาพและข้อจำกัดจริงๆนะครับก็ทำให้ออกไปน้อยลงแต่ มันส่งมันตรงต่อเป็นเป็นทีมอยู่แล้วครับคือ ถ้าดูการตอบสนองแล้วเนี่ย วันนี้เขาถือเป็นพรรค
อืม
อันนี้นี่ผมว่าเรายืนยันได้หลายครั้งเมื่อในการเลือกตั้งที่ผ่านๆมานะครับหลายครั้งเนี่ยนะครับเขาเชื่อใน ประชาชนได้พัฒนาขึ้นไปจนเรื่องพรรคเรื่องนโยบายแล้วแล้วเขาเชื่อว่าเราเสนอคนที่ดีที่สุด
อืม
ผมว่ามัน คนมันพากันเป็นให้เป็นเรื่องของบุคคลหนักเกินไป
ครับ
นะครับแต่พอเห็นในลักษณะพรรคเราผมถึงบอกว่าพรรคไทยรักไทยเป็นพรรคแรกที่ ที่จัดตั้งขึ้นภายใต้รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ซึ่งมันเป็นมิติใหม่ที่เป็นการนำเสนอนโยบายนำเสนอการมีส่วนร่วมของประชาชนนำเสนอการตรวจสอบที่แท้จริงจากประชาชน
อืม
แล้วก็มีเสรีภาพมันเป็นมิติใหม่ที่ทำให้เปลี่ยนแปลงระบบไปพอสมควร
ผมถามในการวิเคราะห์มาเยอะแล้วผมถามในฐานะที่หมอมิ้งเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่กับไทยรักไทยมานานเนี่ยแหละ ถ้าสองคนนี้ ใครล่ะฮะในมุมของหมอที่คิดว่าเหมาะ
ดีทั้งคู่
ดีทั้งคู่
อืมยังมีคนที่สามอีก แล้วถ้าถ้าเราเปิดให้ห้าคนก็มีห้าคน
อ่า ดังนั้นเรื่องของบุคคลวันนี้ยืนยันว่าไม่เป็นปัญหายังไงหมอหมอเลือกทั้งสองคน
พรรคจะเลือกยังไงอ่าคือถ้าถามในฐานะประชาชนนะครับแล้วผมว่าไปวันนี้ไปถามดูได้ เออลองเลือกดูใครมันเขาก็เลือกได้ทั้งคู่อ่ะ
ครับ
ถ้าดูให้ดีหลายโพลคะแนนเท่ากันเป๊ะนะ จริงๆครับ
เอาละฮะเดี๋ยวใกล้ๆเลือกตั้ง
ไทย พีบีเอส ไปทำดูสิครับ
<laughs> เดี๋ยวใกล้ๆเลือกตั้งเราคงต้องคุยกันอีกสักรอบนะครับคุณหมอเพื่อประเมินสถานการณ์
ได้ครับ
step ต่อ step ครับ
เออทำไมถามผมมันต้องถามคนอื่น <laughs> คนอื่นเขาเป็นคนคนทำนะครับ
ครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ขอบคุณมากครับ